ความสำคัญกับเรื่องการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพ คงจะเข้าสู่การพิธีการและทีมงานอีกหลาย ๆ ท่านที่
ใหญ่รอบที่สำคัญก่อนที่ไข้เลือดออกจะระบาด มากยิ่งขึ้น
ประชุมในวันนี้นะครับ ในส่วนของ เทศบาลนครแม่สอดนะครับ ที่เข้าร่วมส่วนใหญ่ก็ มีสวมครับก็ ก็ยินดีนะครับที่ทางประธานชุมชนนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ เทศบาลนครแม่สอดครับ ท่านรองชอบ ครับ
ดูแผนที่เราจะเป็นรูปผีเสื้อนะครับ สิ่งหนึ่งที่ดูนะครับก็คือว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยในพื้นที่ของเรามีประมาณสี่สิ่งเหล่านี้เป็นหน้าตาของเทศบาลเมืองแม่สอดนะครับเราจะมาช่วยรักษา รักษาสิ่งเหล่าดีๆเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือในการลงนามวันนี้บันทึกความร่วมมือนะครับก็จะมีประเด็นนะครับซึ่งพยายามจะแบ่งบทบาทหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานนะครับอาจจะ ไม่ครอบคลุมทุกอย่างแต่อย่างน้อย ทุกท่านสามารถทราบบทบาทของตัวเองว่าตัวเองทำอะไรอยู่นะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือกันแล้วก็ลดโรคดูต่างๆที่จะให้เกิดโรคไข้เลือดออกได้น้อยที่สุดนะครับอันนี้จะเป็นผมจะสรุปคร่าวๆมาว่าในเจ็ดหน่วยงานของวันนี้ในบทบาทหน้าที่ของแต่ละท่านมีหน้าที่อะไรนะครับก็จะคุยประเด็นปัญหากันที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็
ค่ะก็ขอบคุณน้องทวีศักดิ์มากนะคะก่อนที่เราจะลงนามความเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดเลย <laughs> พอดี อาจารย์ว่าข้อคิดเห็นอะไรท่าน
ครับคือโรงพยาบาลแม่สอดปีแล้วก็เห็นว่าลงไปลุยกันตรงโผงผาง
อืม
ต่อ
ยิ้มได้